สวัสดีค่ะ พี่น้อง
ไปได้บ่ล่ะ
โอ้ยเป็นจังได้บ้านโนนสะแบงเอ้ย เสร็จละโอ้
โอ้ถ่วมสูงครับ
ส่วนสูงกว่าเก่าอีก
จอดจ้า
ไปว่าได้แม่นบ่
ไปบ่ได้จ้า
รถเล็กไปไม่ได้พี่จอดพี่ป้าดกระเจ้านี่จอดเต็มเนี่ยนี่แม่นบ่ แม่นเบิดเลยได้นี่ ทั้งการสอบใช่จอดนี่แล้วเฮา พี่น้องเอ้ยน้ำท่วม ทางน้ำท่วมบ้านโนนสะแบง
ว่าจะขี่เบิ่งเงินว่าจะขี่รถพาติบ่กล้าพา
มื้อนี้มีอัน
ไปลง
แม่นแม่ตู่บ่น่ะบ่แม่น
ไปซื้อ
ส่งคือแล้วแท้
ลงไปซื้อเว้ยมอไซค์ขี่พามาซื้อมันนี่ไหม
คือกล้าไปคือกล้ามาหั่นเด้เอาเกลือบูดให้ข่อยแหน่ <laughs> โอ้ย มื้อนี้มีงานอยู่กาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าอั่น เข้ามาเมื่อวานนี้พักแรมมื้อหนึงป๊อด เออ น้ำบูมาอันน้ำบูมาว่าซั่นรถบูน้ำมาหั่นดอกก็ผิด
เฮ้ย
ไปไปสิพาไปเบิ่ง โอ้ยเขาสิเหยียบน้ำพงใส่ข่อยบ่ล่ะ ไปได้บ่ รถกระบะมัน เขาเจ้าลุยได้อยู่แต่ว่าต้องขับช้าๆ แหม ท่วมร้านปิ้งไก่ข่อยเดียว ป้ายทะเบียนไผแน่บูนี่ เมิดกัน โอ้ย พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย มันท่วมคักแท้ พี่น้อง อีแม่แล้วว่าอั่น น้ำบ่ท่วมจักเที่ยจั่งใดจั่งมาท่วม ท่วมคักท่วมแน่
ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่พวกเรานิยม
อันเนี้ยหน้าบ้านโนนสะแบงเลยค่ะ เมื่อนั้นยังพากันเฝ้าระวังอยู่ว่าน้ำสิมาบ่
ก็ยังไม่มีรถเก๋งวิ่งนะครับ
ป๊าด ป้ายทะเบียนหล่นหายพี่น้องต้อง ระมัดระวังเด้อเส้นทางสัญจรระหว่างขามเรียงไปเชียงยืนไปบ้านดอนมัน
เอาเป็นว่าที่ดูรถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้แล้วกันนะครับว่า
รถเล็กต้องระวังนะคะ ขนาดรถกระบะก็ยัง
รับส่ง
ท่วมจนฮอดไอ้
วิ่งออกมาเมื่อกี้หนึ่งคันน่าจะ
ตัว รถเลย ท่วมสูงแฮงอีหลีเธอ
ขึ้นเร็ว
เออ นี่เอาบ่อยู่แล้ว
โอ้อยู่สองหมื่นเลย
แม่น อยู่จั่งใดล่ะบ้านพักเราอั่น
มันรถเก๋งข้างพามาโอ้บ่กล้าพาไปเลยล่ะ
แม่ พี่น้องเบิ่ง ป๊าดจนท่วมอ้าย
โอ้ย
มันท่วมหน้ารถเลยน่ะ
รถมันสวนกันแมวเนี่ย
โอ้ยระมัดระวังเด้อ
อย่าบอกเด้อรถเหยียบน้ำฟงใส่นี้
เสียเงินให้ข่อยแล้วเหยียบน้ำพงใส่ข่อย
โอ้ยโอ้ย เห็นบ่
ป๊าดรถเก๋งท่วมเครื่องคันคือมาได้ เธอจมแล้ว จมไปเครื่องคันแล้ว เริ่ม โอ้ยพี่น้อง ป๊าด บ่กล้าย่างไปเลยค่ะ อีกว้าย ท่วมไปฮอด ห้องเครื่องพู้นแล้ว โอ้ยพี่น้อง จริงๆจริงๆเพิ่นน่าสิมีอั่นป้ายเตือนอยู่เดะว่ารถเล็กห้ามมา ป๊าด อันนี้คือรถไซส์เดียวกันกับรถแนน วันญาพรเลยเดะนี่ ป้ายทะเบียนบ่มีแล้ว อ๋อป้ายหลุดแล้ว เฮ็ดบาปแท้ เฮ็ดจั่งใดแน่น้อ ก็สิบอกว่าป้ายทะเบียนอันเหน็บอยู่หน้าร้านปิ้งไก่ตำบักหุ่งคือแบบ เต็มเลยป้ายทะเบียนนั่นมันหลุดเนี่ยถึงจะบอกว่า ไปบ่ได้ ที่แรกแน่นอนแน่สิเข้า ไปเบิ่งในบ้าน เข้าไปเบิ่งในบ้านสิไปคือนี่ อันนี้นี่คือเป็นถนนหน้าหมู่บ้านแล้วต้องเลี้ยวขวาเข้าไปหม้องรถกำลังมาน่ะอันนั้นคือทางเข้าบ้านโนนสะแบง แต่ว่ารถแนนคือสิไปบ่ได้เนี่ยขนาดรถกระบะเดะนี่พี่น้องรถกระบะยังท่วมไปครึ่งคัน เฮ็ดบาปเพิ่นอยู่เพิ่นบูมานี่แหม โอ้ ลำพังแล่นมาทางเดียวนี่ก็ ไอ้รถน้ำตีเข้าห้องเครื่องพอแรงแล้วเดะอันนี้พอเวลารถสวนมานี่คือแบบเรียบร้อยเลย โอ้ ยิ่งเป็นรถน้อยนี่บ่ต้องถามถึงว่าสิเข้าไป ในบ้านจั่งใด นี่ล่ะพี่น้อง น้ำท่วมอันนี้เป็นหน้าโรงแรมบีบีถัดไปอีกประมาณ ฮอด100เมตรบ่ประมาณ100เมตรนี่ล่ะค่ะ100เมตรก็สิฮอดไอ้ทางเข้าบ้านโนนสะแบง น้ำท่วมสูงอีหลีขึ้นไวแรงมื้อก่อนมื้อใดนี่ก็ยังบ่ปานนี้เดะ ซ้ำเบิ่งข่าวเบิ่งไอ้ตามเพจที่เพิ่นแจ้งมา มันก็บ่ทันได้ปานนี้ เนี่ยเป็นห่วงเป็นใย พี่น้องหลายๆกระสอบทรายเอาบ่อยู่แล้วค่ะพี่น้อง กระสอบทรายเอาบ่อยู่แล้ว หม้องจุดที่แนนอยู่นี่คือ หม้องอันนี้แล้วหม้องขอบแล้วบ่นั่นปานใด ไหลเข้าท่วมหอพักท่วมอันนี้แล้ว แล้วก็ถัดจากจุดที่เป็นขอบทางน้ำไปอีกประมาณ100เมตรนี่ก็สิเป็นหอพักของแนน ก็เลยน่ะมาเบิ่งว่า น้ำมันขึ้นเร็วแบบนี้นี่มันสิมาฮอดหอพักแนนบ่ นะคะ เป็นห่วงเป็นใยอีพ่ออีแม่ผู้อยู่ทางบ้านกะ โอ้ย เบิ่งเอาโลดพู้น <laughs> นั่นขนาดรถกระบะเด้ค่ะพี่น้อง เนี่ยนะเนี่ยเบิ่งเนี่ยขนาดรถกระบะ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเลยว่ารถน้อยเมื่อกี้นี้มาจั่งใดเนี่ยเพิ่นต้องได้หยุดก่อน มันอันนั้นมายังบ่ฮอดหม้องที่มันเลิกเดะ เนี่ยรถมันแล่นสวนกันเนี่ยรถใหญ่รถน้อยมันสวนกันจั่งซี้มันสิบ่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่นเป็นรถใหญ่เพิ่นก็ขับซ้ายอยู่ แล้วเดินทางพี้ เอ๊ะบ่แม่นเดิน เนี่ยหม้องทางพี้น่ะ ตะกี้นี่มันสิเป็นหนองน้ำแล้วทีนี้เพิ่นก็สูบน้ำออกก่อนหน้านี้ประมาณ2 เดือนเนาะเพิ่นสูบน้ำออกแล้วเพิ่นก็ เอาดินมาถม เอาดินมาถมแล้วทีนี้ฝนตกลงมา แล้วน้ำก็ไหลมาบัดทีนี้พี่น้องคิดเบิ่งว่า จากที่แบบสูบน้ำออกแบบบักหลาย แล้วก็ถมดินบักหลายแล้วน้ำมาท่วมเพิ่นเพิ่นสิ เสียหายมหาศาลส่ำใดนะคะ อันนี้ก็น่าเห็นใจเพิ่นอยู่แต่ว่ามันเป็นทางน้ำ อันนี้ก็มันเฮาเลี่ยงบ่ได้นะคะ เป็นห่วงเป็นใยทางพู้นก็จักแห่อิหยังบุม่วนกุ๊บอยู่ พี่น้องใช้ถนนสัญจรเส้นทาง ขามเรียงไปเชียงยืนก็ต้องระมัดระวังเด้อค่ะ แล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง เป็นห่วงพี่น้องซุผู้ซุคน ด้วยความห่วงใยเด้อ กว่าสิเข้าไปฮอดบ้านโนนสะแบงคือสิเข้าไปบ่ได้ดอก รถแน่น เข้าไปบ่ฮอด รถน้อยเข้าไปบ่ได้นะคะ แล้วก็ คันที่ย่างไปก็ไกลเติบอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิไปงาน ส่งกำลังใจให้พี่น้องทางมหาสารคาม แล้วก็พี่น้องทางอุบล ทางศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็พี่น้องหลายๆพื้นที่ที่กำลังเจอปัญหาน้ำท่วมสูงอยู่ตอนนี้เด้อค่ะ สู้ๆเด้อจ้า